ที่สามแล้ว
ฮะ แหมแหม
อะอะไรนะฟ้าอะไรนะ
ยอดเกิน
ไม่มันเดินขึ้นทางนี้
เดินขึ้นทางนั้นเหรอ
แหมนวัดเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าสมัยก่อนมันต้องเล่นทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเล่าเรื่องเลยเล่าเรื่องเลย
ฮะ เข้าเรื่องเลย
เล่าเรื่องเลย
แล้วก็ที่พักที่เขาเข้าค่ายอยู่ตรงนู้นหลังนี้มันจะมีที่ว่างอยู่
นะลูกนะ
มันจะเป็นที่ว่างนี่นี่เข้าไปนี้แล้วก็มันจะมีเป็นที่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายหน้าก่อนเป็นหลักฐานสมัยก่อนเธอทำป๊าป๊าทำอะไรนะ
ตอนนี้วุ่นวายมาก
ปีนข้างบนนู้น
ปีนข้างบนไหน
นู้นบนสุดสุด นั่นน่ะผาดำไหม
เหมือนปีน
ฟ้าปีนบนหุ่น
โห
เดิน
ผาดำ
อิลูมิเน
ขึ้นไปแล้วก็
บอ
ชัน
ปีนเล่นตรงนั้น
นั่นแหละก็เดินเดินขึ้นไปทางนู้นแหละทาง
เดินจะไปยังไงปีนไปยังไงอู้
เดินขึ้นไปทางโน้นฟ้าจะปีนไปยัง
ไม่
ย
ไงขึ้นไปยังไงก่อน
ฉัน คิดว่า
คิดว่าปีนแต่จริงๆแล้วคือมันมีบันไดข้างหลัง
ใช่
ฮะ มันจะหนักเหรอ จริงเหรอ
หายไหม หายไหม
อายมาก
และให้ดีนะ หายไหมเขาทำความสะอาดแล้ว ดูหน่วยงานราชการ
อ่ะ
ที่ใครชนเขาเนี่ย
ระวังมือถือตกนะ
พ่อหนูถ่ายคลิปอยู่มะ
ดูเหมือนแบบ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเรื่อง
ท่องเที่ยวที่แบบ ไปเพอะไปหมดเลย
เมื่อคืนมันมีเจ๊กระหือนะ
เราไม่ต้องรับรู้ไม่อยาก
ไม่น้องส้มอยู่ข้างในแล้วก็สักพักนึง
นี่เราจะไปกันไหนเหรอคะ
หวัน เอ้ยใช่ไหมหวันใช่ไหมเอ้ยโต๊ะใช่ไหมโต๊ะเอ่อโต๊ะก็ถ้าถามเราอะไรนะ ไม่นอน เป็นคนสะเทือนแล้ว
พูดอะไรกันหน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่ไงชื่อชมวิวนี่
ชื่อชมวิวเหรอน้ำหายไปไหนกันหมดเลย
นี่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตา
อุกเพตา
สะพานสะพานข้ามกาลเวลา
เออ มีสะพานข้ามกาลเวลา
นั้นก็ไปเที่ยว
การเวลาเราย้อนกลับมายุคเก่า
เออมันก็อ้อมมันก็จะอ้อมกลับไปตอนที่เราที่แรกที่เราถ่ายรูปเนี่ย
จะมี
มีน้ำตกเหรอปะ
อ๋อ ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าที่เกียจเดิน เดี๋ยวเราจะไปปากเวลาไปหาอะไรกิน
เหมือนกัน ไปไปหาลิงกันเถอะ
หมายแล้วค่อนข้างแน่นอน
ชัดเจนชัดเจน อ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยไปอยากเข้า
ใส่ชุดนี้ไปนะ
กินข้าวใส่ที่ไหนก็ได้ ระวังระวังระวัง
ระวังปลา
ระวัง
ระวัง บอกเดียวให้ระวัง
ระวังระวัง ระวังข้างหลังมีรถ เออ เออ
นึกว่า
ฉันก็กลัว ติด
อ่าอ่า
ติด ย้อนเถอะ
เท่เห็นไหมเห็นไหม เท่ไหม
ไปก่อน
เท่ไหม
ดูอะไรแล้วมัน
เออให้ก็กลัว
ไปกันต่อปะ
ไปอะไปอยู่แล้วเดี๋ยวใจเย็นๆรถอะมันไม่ได้ไปกับเรา
แค่หนูกลัวมันล้มอ่ะ
อ๋อแดดมาแล้วครับแดด
แดดมาแล้วนี่ต้องทะลุจอแน่เออจริงมันทะลุจอ
มาแล้วครับแดดมา
ขอว่ากันแดดหน่อย
มีแล้วเดินครับ
เย้ เออก็วิวสวยนะ
แต่ว่านี่ไอ้น้ำมันหน้าแดง
มองไม่เห็นกล้องตัวเองจะแสบตา
แต่ก่อนไม่ได้มีถนนแบบนี้นะเป็นทางแคบ
ขอให้พี่กาดไปสู่สุคติพี่กาดไหนเรา ถึงไปไม่กี่วันที แจ้งให้เฮ้ย
ฮะอะไรอะ
ที่ประกาศ
ได้คนนี้
คนที่ส้มเขียนใบใบนั้นให้
นั่นน่ะ
คนคนที่ใส่ทองเต็มคนที่ส้มเขียนใบนั้นให้
ชอบเป็นดัง
ไม่ใช่คนที่ส้มเขียนใบ ไอของอบตให้
อะไรอะ
แจ้งให้ทราบพี่ประกาศเสียชีวิตแล้วนะคะมาอี
ฮะ
อาร์ ด้วยอาการ
อายุเท่าไหร่
แกดีเอสไปจากบ้านเสียใจด้วยค่ะอุ้ยตกใจมากเลยพี่ประกาศ พี่ประกาศพี่ประกาศคือคนเอ็กซเรย์นั่นเหรอหรือว่าพี่ประกาศมีผู้ชายสองคนยังจำไม่ได้ไงหรือว่าพี่ประกาศคือ คือทั้งพ่อ
เอาก็คืออะไร แล้วเอาไว้กันแดดไหม
พี่ประกาศ ถ้าพี่ประกาศคือพี่ คือ เสียใจมากเลยต้องต้องโทรตามเขาอ่ะชื่อเขาชื่อเล่นชื่อพี่โทนโทรตามเขามาเป็นกรรมการใช่ไหมเออใช่คือยังไม่แก่อีกสองอีกสองสามอีกสองปีเสีย
พูด
ไม่รู้ เราก็ยังไม่รู้จักอะไรยังไงเท่าไหร่ ขอแสดงความความเสียใจ
ทางไหน
ทางไหนก็ได้ทางไหนก็ได้ค่ะ
ทางไหนก็ได้ปะ
ทางไหนก็ได้
ทางนี้เหรอ ทางอย่างเดิมเลยนะ
อ่าถอยไปตาหน้าถอยหลังปืน ไหนล่ะ
เอาเขาเอา เขาไม่ชับนี่ก็ไม่ชับ
แล้วเขาจำรู้จักทุกคน
แล้วเขารู้จักไหม
รู้จักทุกคน
บ้าน
รู้จักทุกคนกันหมดเลยค่ะ
นี่มีน้ำมันไหม
นี่ครับ
เมื่อวานเราเติมน้ำมันรถมอไซค์แล้วนะเต็มถัง ถ้าใครขับต่อก็เออขับ
ก็โชคดี
เลย ดูออกแล้วป่ะ
ดูยังไงออก
อ๋อที่หลอก ไม่ได้หลอกเขาตั้งใจให้กิน
ไม่ไม่ได้เปรี้ยวเท่าไหร่
อากาศดีมาก ระวังครับระวังครับระวังครับระวัง
อะไรที่ลงตัวช่วยอะ
ครับ เออ อะไรนะคอนเซ็ปต์ชื่ออะไรคอนเซ็ปต์อะไร
ความรัก
save ลูก save ชีวิต save เมียด้วยค่ะ
อะไรนะมา
save ลูก save ชีวิต save เมียด้วยค่ะ คอนเซ็ปต์
แต่ไม่ได้ร้านนวดเหรอนวดสุขภาพ
เออมีมาจาก
ใครก็ได้ช่วยถือกล้องแทนหนูหน่อย
เราไม่ถือ stop ก่อน stop ก่อน
งั้นพักใส่ไปก่อนนะโอ้พระเจ้า
เออ
โอเคตรงนี้ว่าจะเสียวที่สุดแล้ว
เวลาลงเขาแบบนี้ต้องใส่เกียร์ต่างเลยจะได้ใช้เยอะ
เกียร์หนึ่งงั้นเหรอ
แต่ถ้าเอาไม่อยู่แล้วก็ ไปตัวมัน
ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน
เสียดายมากเลยที่ตอนมันที่นี่มัน
ตัวใครตัวมันหรอป้าพูดอย่างนี้กับเราเราเสียใจค่ะ
เฮ้ย ลงหลายครับ ที่จริงสวยนะที่นี่
ใครใครชอบมาที่ที่นี่ที่ไหนนะกรุงเทพหรืออะไรนะ
ตูน
สตูลเออใครที่
เรียกกันเลย
ใครที่ ใครที่ชอบมาสตูลก็จะเห็นอย่างนี้ เห็นนกบินอยู่นั่นอ่ะ มีนกอยู่ไหนนะหานกไม่เจอได้ไงได้ไง ไอ้มีกรอบมากมาย
ที่อยู่นานแล้ว
นี่เราก็จะแห้งนิดหน่อย
เขาต้องมีตัวเลข
ยิ่งมีหลังคายิ่งดี พายตรงเนี้ย
โอ้
ว่า เตรียมอะไรก็เตรียมที่เตรียมการแล้ววันนี้คนเยอะๆมากมายที่ ก็เลยทำ นะครับ ตอนนี้แต่ก่อน นี่แต่ก่อนไม่ใช่หาด อันนี้น้ำกัดเซาะมาหมดแล้ว
อืม
น้ำมาเล่นตรงนี้พักมาพาครอบครัวพาวิ่งมาเล่น
รถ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 นะพี่จะมองไม่เห็นเหรอ
เห็นแล้ว
ป้าใส่แว่นอยู่ป้ามองไม่เห็นหรอก
ที่นี่น้ำ
เสยรถเงา
หาสมิธ
อืมฮะ
อันนี้พักเขาปิดอ่ะ ถ้าอยู่บ้านได้วิ่งได้วิ่งทุกวันน่าจะหน่อย
เราหยุดจริงๆไม่วิ่ง
ดูปลาเรียน ดูเราเล็ก
อืม ตกกุ้งตกปลาเหยื่อกุ้งเป็ด
เป็นกุ้งเป็น เป็ด
เป็น
แข็งแรง เขาเรียกแข็งแรงเขาเรียกแข็งแรง
รอรอไป
นั่นอะไรอ่ะเหมือนปีกนกอ่ะ
นะ
ป้ายอะไรอ่ะ
เรียนศาสนาเลยอาจจะลอง
ลังกาบีชรีสอร์ท
อ่ะเอาไปดอน
ขนาดอยู่ใกล้ตัวแล้วกล้องยังไม่เห็นเลยอ่ะต้องอยู่ใกล้ๆกว่านี้ เออว่าจะเป็นเหมือนนกนะ
มันจะอะไร
นกเก็บ
นกเต็มเลย
มันต้อง
บอกแล้ว คนอื่นไม่เชื่อ
นกมันอยู่ในทะเลด้วย
ใช่ มันจะมีหอยขายทุกคนแล้วจากนั้นก็มีซูชาซาชิมิ ซูชาซาชิมิ ตลกกับตัวเองอ่ะ
ตรงนี้ห้องพักนี่
ห้องพักเหรอ
ในห้องพัก
ห้องพักตกปลาทะเลอ่ะ
จำกัด
เอา คนนั่งล่างดีกว่า
อ๋ออ๋อ
ให้สะดวก
เขาวิ่ง
ป้าเห็นเขาบอกว่าลุงลดความเร็วไม่ใช่เหรอ
เห็นนะ
แล้วไม่ใช่ไอ้ปลากิน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจริง
เขาควรที่ เราไปแจมด้วยจะจอดว่า
ต้องตัวเรา
ใหญ่
โดนแมลงโดนแมลงอีกแล้ววะไอ้แมลงมันเข้าตาหนูอ่ะ
ชอบลองกะทิแน่เลย มันจะได้ เอาคนที่มาอีกแล้ว
ก็คือที่เราเข้าเลย นี่นี่เราจอดเนี่ย
กันไม่เก็บ
เอาแล้วที่เขาเข้าหายไปเขาเข้าไปไหนอะ
ก็
หนูชอบชื่อร้านโฮหอมากกว่า ได้กันสันหอ
ถ้าเกิดรีสอร์ทนะจะนั่ง
ฟ้าใส
นั่งเข้าแบบ
เออ
ธรรมชาตินั่งเข้า
มันต้องมีเงินทุนเยอะนะ
ฟ้าใสซีฟู้ด
แต่ว่าต้องเป็นไอ้นี่ไปอย่างนี้จะได้เข้า
แล้วก็ดีดีกว่าฟ้า
ต้องคุยกับข้าวโพดอยู่
เออ
ว่าเดี๋ยวข้าวโพดเดี๋ยวข้าวโพดส่งกับพี่เลี้ยงให้เดี๋ยวจะกู้ตังค์แล้วมาเปิดธุรกิจ
นี่นี่มันคืออะไร นี่
ข้าวโพดต้องช่วยนุ่นมาเปิดธุรกิจ
เรียกว่าแต่ว่าภาษาใต้ คือไม่ใช่ภาษาอังกฤษแต่ว่า ดูดูดูจากดูแบบ ดูดีกว่านะ บ้านพี่บ้านพี่
รู้ดอกไม้สวย
บ้าน บ้านป้าป้าก็ได้แหล่วะแหล่วะ
เอาเรื่องดีกว่า ไปทะเลดีกว่า
พี่วะ
ใช่
เราเรามาทำ คนคนยังไงก็
ถ้าตรงนี้ไม่ได้ก็ไปตลาด
เนี่ยอย่างนี้ทุกวันเลย
ตลาดที่ไม่
ไม่รู้ได้กินก่อนเราอะไรได้กินก่อน
ตลาดพวกกันนอกก็มี
เออ จับเหรอ
รถไฟไหลน้ำมันก่อนจับ
ปีที่แล้วกลัวอะไร
ที่ไหนก็เหมือนกันเลยที่หนักบ้านเรา
เออ
เสี่ยงเหลือเกิน
เออนี่จอดร้านนี้เลย
เนี่ย
วันก่อนไปกินข้าวร้านเนี้ย เออ เออ นี่กับร้านนี้สองร้านเลือกเอาเลยร้านไหน
อ่าฮะ
ไม่ที่ลูกกินจะได้ไม่ต้องไปตลาด
ไปตลาดหนูขอไปตลาดได้ไหมอ่ะอยากไปตลาดอ่ะ
วันก่อนเราสองร้านนี้เลยใช่ไหม ไปตลาดเราไม่มีหมวกกันน็อกอ่าอ่า
กินนะมาไม่ เออเราไปกินก่อน
ได้ค่ะ
กินก่อน
นี่ไงนี่สีน้ำเงินที่ถามว่าอยู่ตรงไหน
หนูชอบรถที่เป็นแบบนี้มากสุดแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
จริงอ่ะ แล้วหนูจะพูดแล้วที่หนูจะเลือกก็เต้าหู้แต่หนูเลือกโชเล่
โอเคโชว์เลย
ไปก่อนเต็มเลย ถ้ามีแบบที่ไม่มีเรียบร้อย ตังค์เงินไปก่อน
ตรงนี้น่าจะแพงนะ มันน่าจะขายนักท่องเที่ยวไหม หรือหรือราคาปกติ
ดีนะ
เอาลองลอง
ประมาณนักท่องเที่ยว คนลงของโรงแรม อะไรแล้วหัว เท่าไหร่เท่าไหร่ ร้อยบาทต่อวัน
โอเคดูวิวกันต่อไป งั้นเราจบไปแค่เท่านี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย